โอ้ยขับเร็วนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจาก Belgium นะคะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่อง Siri's Series ค่ะ เรื่องของศิริเองนะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเนาะ วันนี้เป็นวันแรกของการที่เราไม่ต้องใส่หน้ากากเข้า สถานที่ที่อยู่ในร่มแล้วนะคะ แล้ววันนี้แอนจะไปดู พื้นกระเบื้องเนาะที่จะทำห้องครัว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในข้างในกันละกันเนาะว่าที่วันแรกไม่ได้ใส่ หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ
You have to move on in life.
How to move on in life.
Yeah. You're gonna wear the mask for the rest of your life? I'm not going to.
Yeah.
It's careful
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว
Where's the parking space? <laughs> You can choose.
ถ้าเข้ามาในร้านนะคะ เราต้องทำความสะอาดด้วยเจลฆ่าเชื้อก่อนนะทุกครั้งเลยค่ะ แอนมาเลือกซื้อกระเบื้องที่นี่นะคะ เพราะว่าผู้รับเหมาที่จะทำห้องครัว เขามีคอนแทคอยู่กับร้านนี้ พอเราเลือกกระเบื้องที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็ ถ่ายรูป code number ของ กระเบื้องที่เราต้องการอะไปให้ผู้รับเหมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ผู้รับเหมาก็จะมาซื้อกระเบื้องให้เรา แล้วก็จะเอาไปส่งให้ที่บ้านของเรานะคะ
Yeah.
ที่นี่มีกระเบื้องนะคะ หลายไซส์ให้เลือกมากมายเลยนะ ส่วนแอนเลือกเป็นขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ มันก็จะได้ ปูง่ายอะพอดีกับ กับห้องครัวเลย
Yeah, it's not klein.
ส่วนตัวนี้นะคะ ราคา หกสิบห้า ยูโรต่อตารางเมตร ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาท
Kleur van
Ik vind de donkerkleur is wel echt mooi. Ja.
อือฮึ
You
Ja, die kleur ook mooi.
Ja.
Ja, ja.
Running fast, never look back. Now we're over, that's a fact. Phasing light, see it all right. You were never right. Back to life, apologize. Too soon to say I'm fine. Too soon to say I'm fine.
แล้วพอแอนตัดสินใจว่าจะต้องเลือกตัวนี้นะ คนขายก็เลยเอาตัวอย่างมาให้แอนดูค่ะ แล้วเขาก็ให้กลับบ้านไปด้วยนะตัวอย่างตัวเล็กๆเมื่อกี้
This is nothing to real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the
Ja, cat. Catje.
Hm?
อันนี้นะ อันนี้ แล้วนะ แป๊บเดียวเอง โอเคกลับกลับกลับ ได้ตัวอย่างมาด้วย ตกลงเอาสีนี้ละค่ะ กลับกันเถอะ ดูต้นนั้นเหมือนต้นขี้เหล็กเลยค่ะ เหมือนเนาะ แต่เขาแต่มันไม่ใช่ไง แวะกินควิกแป๊บหนึ่งนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว Zeker? Nee, ik heb mondmasker moet dragen. แต่พนักงานพนักงานเขายังใส่หน้ากากกันอยู่นะคะ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องใส่แล้วนะ เย้เย้โอเค นานๆได้กินทีนะ ยูเลี้ยงใช่ปะโอเค ยูเลี้ยง จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
Dus dat allemaal? Ik heb het alleen de partybox.
Ja, en, uh, en drinken.
Ik heb een Maxi Cola Zero voor mij.
En voor mij? Zich. Heb je al vergeten?
Ja, maar ja, maar nee.
Cola Zero alsjeblieft.
ธรรมดาหรือว่า normal maxi?
ธรรมดาก็พอละ
Oké?
Yeah, no, it's okay. กินกันเถอะ ตอนนี้ไงมันมีกระดาษให้อยู่ เนาะ
Geen
อร่อยมาก ได้แล้วค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะ เลือกแป๊บเดียวเองก็ได้ของละ ที่ลายที่เราต้องการคือลายนี้นะคะ สวยเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ สวยเหมือนกัน โอเค พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นคลิปที่สั้นๆก็พอเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามแอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่องของแอนนะ ช่อง Siri Series เรื่องของแอนนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย